สวัสดีนะครับสวัสดีแฟนเพจ เอฟ ซี ศาสตราอุบลโซล่าเซลล์นะครับก็วันนี้ทีมงานมาอยู่ที่ อำเภอตะการพืชผลนะครับ เป็น เขตตำบลตะการนะครับเขตตำบลตะการบ้าน
ตำบลโคกจาน
ฮะ
ตำบลโคกจาน
อ๋อขออภัยครับตำบลโคกจานนะครับพื้นบ้านแอมเจริญเนาะ
ครับ
อ่าพื้นบ้านแอมเจริญนะครับก็เดี๋ยวพาชมบรรยากาศงานติดตั้งนะครับอันนี้ชุดที่สามเนาะแม่เนาะ
แม่น
อ่าชุดที่สามนะครับมาเป็นบ่อที่สามของที่นี่นะครับเดี๋ยวพาชม ตัวนี้ชุดชุดแรกนะครับชุดแรก ชุดแรกที่ติดตั้งเป็นสามร้อยวัตต์นะครับ แล้วก็มีอีกชุดหนึ่งอยู่มุมทางนู้นนะครับมุมทางนู้นอีกชุดหนึ่งนะครับ ชุดที่สอง ตัวนี้นี่ที่เห็นน้ำไหลนี้ตรงนี้ชุดที่สามมาวันนี้นะครับ ชมกบตัวใหญ่ๆนะครับ ใหญ่มากแต่ละตัว อยู่ในบ่อนะครับ บ่อนี้ ลงน้ำไปแล้วนะครับ ก็บ่อนี้ใช้ชุดสามร้อยวัตต์อยู่นะครับสามร้อยวัตต์ตัวนี้ก็ภารกิจเขาก็ตั้งแต่หญ้าแปลงนู้นนะครับ แล้วก็ลงไปที่สวนกล้วยด้านล่างนะครับ ก็วันนี้ ก็เรียกมาเพิ่มอีกหนึ่งชุดเป็นเจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์นะครับมาแบ่งเบาภาระชุดนี้นะครับ ตัวนี้เป็นเมนสามร้อยวัตต์นะครับตัวเดิม ไปหล่อเลี้ยง ในสวนนะครับ ก็ต้นไม้เริ่มโตนะครับวันนี้ก็มาจัดอีกชุดหนึ่งเจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์มาเลยนะครับนี่ทีมงานกำลังติดตั้งอยู่ฝั่งทางนี้นะครับฝั่งทาง ลองน้ำนะครับลองน้ำก่อนตั้งแผง เป็น Handuro เจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์ ท่อสองนิ้วนะครับ ตอนนี้ไม่มีแดดนะครับฟ้าปิดอยู่นะครับ รุ่น สิบสี่จุดห้า คิว นะครับ แผงที่ลองอยู่ก็เป็น Seraphim สี่ร้อยวัตต์โมโนนะครับสามแผ่น
แต่แผงนี้ใส่เลย เบิ่งอ่ะ ไม่ แต่แผงแบบฮ้อนเลยเจ็บหูว่าหลอกเปิดเป็นแบบไหน
ก็บ่ออยู่ที่สี่สิบเมตรนะครับลงปั๊มสามสิบหกเมตร
เดี๋ยวลงสองแผ่นเนี่ยเห็นสูง ไป
สายแผงนะครับ นี่ของลิงก์นะครับ มาตรฐานอเมริกาทั้งดำทั้งแดงนะครับ ก็ผ่านรถนะครับ มาตรฐาน ที ยู วี ก็ผ่านนะครับนี่
เกียเหลือซ้ำนี่บ่ บ่นะ
คัดสรรมาเพื่อลูกค้าศาสตราบนโซลาร์เซลล์นะครับ สินค้าแบบ
ไก่กันศาสตร์
มาตรฐาน ไม่มีแสงแดดนะครับ <laughs> ฟ้าปิดเลยวันนี้ ก็หลังจากลองน้ำเสร็จนะครับ ตอนนี้ก็ ขึ้นแผงบน ขาตั้งเรียบร้อยนะครับ สามแผง Seraphim โมโน สี่ร้อย วัตต์ half cut cell นะครับ ชมบรรยากาศรอบๆสวนนะครับ ก็จะมีทั้งมันทั้ง อ้อยทั้ง กล้วยนะครับ ฝั่งข้างบนก็จะปลูกหญ้าเป็นบ่อเลี้ยงกบนะครับ ตัวแผงนะครับเป็น Seraphim เดี๋ยวให้ดู nameplate นะครับ สี่ร้อย วัตต์นะครับ Seraphim เป็นแผงที่ได้รับรองมาตรฐานค่อนข้างเยอะนะครับตัวนี้ วางบนโครงสร้างกัลวาไนซ์นะครับ เรียบร้อยแล้ว ก็ รอติดเครื่องนะ ติดเครื่องนะครับตอนนี้ ลมแรงนะครับ ลมแรง เหมือนฝนจะตกนะครับ อ้าวทดสอบกันต่อนะครับ หลังจากขึ้นแผงเสร็จ อันนี้คือให้ดูแบบไม่มีแสงแดดนะครับ ก็จะไหลประมาณนี้เลย ก็ย้ำกันอีกครั้งตัวนี้เป็น HANDURO เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ ท่อ สอง นิ้วนะครับ รุ่นน้ำ สิบสี่จุดห้า คิวนะครับ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย ลิตรต่อชั่วโมงนะครับ แต่ก็ เสียดายนิดนึงนะครับ วันนี้ไม่มีแสงแดดให้ลองเลย นะครับ ฟ้าปิดนะครับ แต่ก็ยังได้น้ำนะครับ ได้น้ำประมาณนี้นะครับสำหรับโมโน สี่ร้อย วัตต์ Seraphim สามแผงนะครับ นะครับตัวแผง เป็นโมโนนะครับเป็นโมโน half cut cell นะครับมีเส้นแบ่งครึ่งแผง half cut cell ตัว control นะครับเดี๋ยวให้ดู control อ่า control เป็น HANDURO นะครับ HANDURO เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับเบเกอร์เป็นของซันทีนะครับ ติดตั้งเรียบร้อยนะครับเสิร์ชกันฟ้าลงให้นะครับ ก็จะเหลืองานเทปูนนะครับตอนนี้ ไม่มีแดดก็ยังไหลประมาณนี้นะครับท่อสองนิ้ว ดวงอาทิตย์นะครับบังเลย เวลาก็ประมาณบ่ายสามนะครับตอนนี้ ติดตั้งเก็บสายเรียบร้อยนะครับฝังท่อร้อยสายเรียบร้อย เบรกเกอร์เป็นของซันทีนะครับให้ดูใกล้ๆ ก็โค้ด error นะครับ พี สี่สิบแปด น้ำแห้ง พี แอล แดดอ่อนนะครับ พี สิบสาม สายมีปัญหานะครับ เบอร์ติดต่อศาสตราบนโซลาร์เซลล์นะครับฝากไว้เลย ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ หนึ่ง ห้า ศูนย์ เก้า หนึ่ง ห้า นะครับ สำหรับงานนี้ก็ พร้อมส่งมอบนะครับตอนนี้ สำหรับท่านที่สนใจก็ติดต่อเราได้ที่ศาสตราบนโซลาร์เซลล์นะครับ สำหรับคลิปนี้อ่า ก็ ขอบคุณลูกค้าเก่านะครับ ชุดที่สาม นะครับ
แย่นั้นดื่มเลย
ส่งงานแบบไม่มีแดดนะครับน้ำก็จะไหล เบานะครับแต่ก็ยังทำงานได้นะครับ อ่าฝั่งแผงของเรานะ โอเคสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ
รู้เลย